ทริปลาวอ่ะ มันตลกมากอ่ะ spoil ไม่ได้มันตลกมากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ1 วันพันเรื่องราว100 ล้านมีมอ่ะคือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีใครคาดหวังพึ่งพาใครได้ เดี๋ยวต้องไปดูเองอะฉันไม่กล้า spoil อ่ะเพราะฉันไม่เคยไปถูกไหม เออ <laughs> ตลกมากเธอฉันก็ไม่รู้ อะไรที่นางไม่รู้ถ้าอยู่เมืองไทยฉันจะรู้ใช่ไหมบางอย่างอะ แต่นี่ไม่มีใครรู้ บันเทิงปะล่ะ แฟนคลับคนลาวน่ารักมากเขาแค่ตกใจว่าใช่ไหมเฉยๆ แต่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยห้าม ไปบอกพี่จอมกับคัลแลนเลยนะ
ไม่บอกเท่ากับ
<laughs> มีแฟนคลับลาวมาบอกว่า อันเนี้ย ดูซีรีส์พี่จูดี้ พี่จูดี้แบบว่าเป็นนางเอกซีรีส์ด้วย เออ แล้วก็เดินมาขอถ่ายรูปฉันน่ะ ฉันแบบ ฉันมีจังหวะที่ฉันแบบว่า คนจำฉันได้อ่ะ ที่ลาวอ่ะ เลิกขิง พี่จองน้องแดนคัลแลนว่านี่ฉันเป็นนางเอกนะ อะไรเธอจะ มาล้อเล่นกับฉันนะฉันเป็นนางเอกซีรีส์นะ คนลาวดูฉันนะจ๊ะเธอจะทำอะไรจะพูดทำอะไรกับฉันเธอก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะฉันระดับนางเอกแถวหน้า
ทำไมเสียงอีนี้ไม่ได้เป็นตัวเอกวะ เสียงนางเอกอย่างเงี้ยดูแต่ก่อนเนี่ย
นั่นแหละ
เอกว่ะ
คนลาวน่ารักมาก อาหารการกินอร่อย น่ารักน่ารักเหมือนคนไทยทุกอย่าง
เสียงดีขนาดนี้ไม่ได้เป็น
ไม่รู้อะไรถามเขาเขาก็บอกเราอะไรเงี้ยค่ะ
เสียงแบบนี้จะไปเป็นคอสตูมไม่ เลยค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปหาเขาเยอะ
นั่งใส่
ฝรั่ง
เอา
เกาหลี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้าวนี้มัน
ใช่ฉันเป็นซุปตาไงฉันก็ขิงพี่จองกับคัลแลนไง เธอรู้ไหมเนี่ยแต่เขามาขอถ่ายรูปฉันเนี่ยฉันเป็นดารานะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พ่อแล้ว เดี๋ยวพระผู้บาทกิโล
เขาจะความตัว เป็นรอยเลยนะ
ไม่เดี๋ยวไปไหน
เริ่มปวด
เดี๋ยวไปหาดูผู้ชายเตะบอลละมั้ง
ไม่ใช่เข้าไปข้างใน
เออ
ซ่อมอยู่
เติมหน้าละมั้งใกล้จะถ่ายแล้ว
เติมรอบที่ห้า
เรื่องเซตสองของ
ผลงานละครเหรอลูก แม่ยังไม่ได้รับเลยอะค่ะ
ยอมมันหน้าหวานนะสวยเป็น
พี่จอเข้าใจคำว่าดาราแล้ว
ผู้ชาย
หลังจากทริปลาวนี้
ใช่เกิดมาหน้าหวาน
ว่าเราก็จะมานั่งเป็นกี
ผู้ชายหนาเอาตัวเนี้ยผู้ชายน่ะตัวเล็กหน้าหวานตัวดูกระเสือแต่ละคนสิผู้ชายมันเป็นอย่าง
กระเทยมันมี
ตัวใหญ่
พงเพชรน้อยลอยลีลาแขนเล็กลง
คำศัพท์
ตัวใหญ่ก็ผู้ชาย
เอื้อมมือไป
หน้าแข็งว่าสั่นผู้ชาย
หยิกให้
ตัวน้อยๆ
แขนฉันใหญ่ขนาดนี้หลบขนาดนี้ บอกว่าฉันแขนเล็ก
คำศัพท์จากสวรรค์
แม่ปาบอเขาจะเก็บผู้ชายไปแต่ตัวน้อย